โอ้โห ปีหน้าก็ไม่อยากขายครับบิ๊กบอสของเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับ หวังเก็บจู๊ดเบลลิงแฮมครับยาวกว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยังอยากใช้อยู่ยังไม่อยากขายนะฮะ ทางด้านของเซบาสเตียนเคครับผู้อำนวยการของบรูเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยแสดงความหวังว่าจู๊ดเบลลิงแฮมครับกองกลางเนื้อหอม จะต้องอยู่กับสโมสรต่อไปนานกว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษครับได้รับความสนใจอย่างหนักเลยครับจากลิเวอร์พูลรวมไปถึงราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่พร้อมประมูลลายเซ็นไปร่วมทัพระหว่างตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้านะฮะ แต่ว่าเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับก็แสดงความชัดเจนแสดงจุดยืนเลยนะครับว่าไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีม และทางเซบาสเตียนเคครับก็เชื่อว่าจะต้องเก็บจู๊ดเบลลิงแฮมครับใช้งานมากกว่าปี สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอนนะครับ บิ๊กบอสครับในถิ่นซิกแนลเอดูนาปาร์ครับบอกว่าผมหวังว่าจู๊ดเบลลิงแฮมจะอยู่กับบรูเซียดอร์ทมุนด์นานกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ผมสามารถเห็นได้เลยนะว่าเขาเนี่ยรู้สึกสบายอกสบายใจเป็นอย่างยิ่งที่อยู่กับเราบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับปฏิเสธการทาบทามมากมายหลายครั้งครับในตัวของเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหถือว่าเนื้อหอมมากๆนะครับสำหรับจู๊ดเบลลิงแฮม เซบาสเตียนเคครับบิ๊กบอสของบรูเซียดอร์ทมุนด์เองก็เชื่อว่าเขาจะต้องรั้งไว้ให้ได้ไม่อยากจะเสียจู๊ดเบลลิงแฮมครับอยากจะใช้ให้นานกว่านี้นะครับโอ้โห ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของจู๊ดเบลลิงแฮมครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับผม